สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึง build ของตัว Shaman Crest ที่ทำให้เราสามารถยิง skill ได้รัวๆ ตัว Shaman Crest จะเป็น crest ที่ทำให้เราเปลี่ยนจากการฟันปกติเป็นคลื่นดาบบวกกับเสริมพลัง Silk Skill โดยที่เราจะทำ build นี้ให้โฟกัสไปที่การสแปมตัว Silk Skill ของเราเป็น damage หลักนะครับ ในส่วนต่อมาจะพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัว Shaman Crest กัน ข้อดีก็คือมีช่องใส่ Silk Skill 3 ช่อง ฟันไกลขึ้น ไม่ต้องเก็บ Shell Shard เติม tool แดงเพราะไม่มีให้ใช้ แล้วก็ Silk Skill แรงขึ้น ส่วนของข้อเสียเวลา heal ตัวเองจะตกลงที่พื้น ไม่มีช่องให้ใส่ tool สีแดง ต้องบริหารหลอด Silk ดีๆ เพราะต้องใช้ heal และ skill ควบคู่กัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือ Shaman Crest สามารถเอาได้ที่แผนที่มอสกอตโต สถานที่โบสถ์ร้างที่มีแก๊งหอยทากอยู่ อันนี้จำเป็นจะต้องมี skill พุ่งขึ้นแนวตั้งเพื่อขึ้นไปเอานะครับ อันนี้ผมก็ทำคลิปเดินเก็บไว้ให้แล้วนะครับ เผื่อใครงงๆหรือหลงทางก็เดินตามผมได้เลยนะ ยังไงก็ไปถึง crest แน่นอน